ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เทพธิดาบาร์บี้นะคะ อ้าววันนี้บาร์บี้ไม่ได้ ติดไฟนี่หว่าแป๊บนึงนะ มาแล้ว โอเค วันนี้นะคะบาร์บี้จะมา random reading ค่ะ ในหัวข้อที่ว่า เราเป็นใครในชีวิตของเขานะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เรานั้นเป็นใครในชีวิตของเขาเนาะ ก็การอ่านครั้งนี้เป็นการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเราสลับกันบ้างเนาะ แล้วก็ใครที่อยากดูดวงฟรีนะคะ ตอนนี้บาร์บี้ก็จัดกิจกรรมอยู่นะคะ เข้าไปช่วยบาร์บี้กดไลค์ เอ่อใต้คลิปลิงก์นะคะบาร์บี้ประกวดเนาะ แต่ว่า นั่นแหละทุกคนก็ช่วยช่วยบี้หน่อยนะคะ ก็เข้าใครที่เข้ามาดูนะคะ ก็ถ้าใครใจดีก็ฝากไปกดไลค์ให้บาร์บี้หน่อยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ให้บาร์บี้หน่อยเนาะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะคะ จะมีทั้งแบบอัดคลิปเอ่อ YouTube นะคะ แล้วก็แบบพิมพ์ถามตอบ ใครที่อยากเรียนดูดวงนะคะ กับไพ่ยิปซีปลุกเสกอันนี้นะคะ ก็แอดไลน์มาได้เลยตอนนี้ บี้อยากจะบอกว่าเอาจริงๆว่าบี้ทุ่มเทในเรื่องการสอนมาก อันนี้พูดตรงๆเลย ถ้าสมมติว่าทุกคนเนี่ยจะเห็นว่าแบบเออบี้แบบเหมือนดูเป็นเด็กดูเป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่คือหลักสูตรตอนเนี้ยปาไปสองเดือนแล้วทุกคนเกือบสามเดือนแล้ว รับรองนะคะว่าทุกคนจบไปแล้วเนี่ยต้องเป๊ะปังแล้วก็ทำได้อย่างแน่นอน เพราะว่าบี้เชื่อมั่นว่าบี้สอนง่าย เข้าใจได้ง่าย แล้วก็เป็นเทคนิคเฉพาะของบาร์บี้เลยนะคะ ยังไงก็ไม่เหมือนใครอย่างแน่นอน แล้วก็ตอนนี้ลูกศิษย์อ่ะ ก็ไปเปิดสำนักเปิดตำหนักแล้วนะคะทุกคน <laughs> จริงๆบี้รู้สึกเป็นอะไรที่ภาคภูมิใจมากๆนะคะ ก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมันมันสมกับที่เราเหนื่อยอะนะคะ แล้วใครที่อยากซื้อของนะคะ สนับสนุนบาร์บี้ อันนี้เป็นธุรกิจครอบครัวของบี้เองนะคะ ก็ต้องมาพูดตลอดแหละ เพราะว่า ช่วยที่บ้านขายของเนอะ อันนี้น้ำพริกนะคะ น้ำพริกกากหมู signature ของเอ่อครอบครัวของบาร์บี้เองนะคะ รับรองไม่เหมือนใคร ไม่ได้รับใครมาแน่นอนคือทำเองกับมือเลยนะคะ แล้วก็จะมี ถั่วเคลือบโอวัลตินอันมันหายไปไหนแล้วไม่รู้ แล้วก็จะมีผักอบกรอบนะคะ ผักอบกรอบขายดีมากทุกคน คือกรอบอร่อยแล้วก็ มันดีอ่ะ มันดีมากๆนะคะ เดี๋ยวบาร์บี้จะกินผักอบกรอบโชว์เนาะ อันนี้บี้กินเป็นถั่วฝักยาว คือกินเล่นได้แล้วก็ไม่อ้วนด้วยนะคะ อืม อืมอืม ที่บี้กินคือถั่วฝักยาวเนาะ แล้วก็ อันนี้เห็ดหอม อร่อยมาก อือหือ ใครสนใจก็แอดไลน์มานะคะ คือแบบ ยอดขายถล่มทลายมากเลยทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่แบบ สนับสนุน <laughs> มาติดเหล็ก มาเริ่มกันเลยนะคะ <laughs> ทุกคน <laughs> พี่จะแคะฟันต่อหน้ากล้องไม่ได้ อืม ได้ละ ลิ้นเรายาวอยู่ เราเป็นใครในชีวิตของเขานะคะ เคี้ยวไปด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราเป็นใครในชีวิตของเขาเนอะอย่าลืมนะคะทุกคนใครที่เข้ามาแล้วใจดีก็ฝากไปกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้บาร์บี้นะคะใครที่อยากให้บี้ดูดวงฟรีให้ตามกิจกรรมก็แอดไลน์มาได้เลยเนาะ เราเป็นใครในชีวิตของเขาค่ะขอพลังงานไพ่พื้นดวงสิบใบหน่อยค่ะ ใบที่หนึ่งนะคะ Seven of Wands Four of Wands Six of Wands ห้าถ้วย Queen of Pentacles Ace of Pentacles ไพ่เจ็ดถ้วย สองเหรียญ The Fool จบไพ่ใบสุดท้ายด้วยไพ่ King of Pentacles ค่ะ ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะเราเป็นใครในชีวิตของเขา เจ็ดถ้วยนะคะ Six of Cups High Priestess โอ้ ทำไมไพ่มันพลังงานวันนี้มันแบบบงมากเลยอะ <laughs> The Fool อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูไปเรื่อย Temperance Seriously Four of Pentacles แปดดาบ The Magician The Lovers จบไพ่ไปสุดท้าย เจ็ดดาบ ทำไมพลังงานมันบุ้งอย่างนี้อะ แบบพี่แทบไม่อยากจะรับยอมรับความจริงเลยนะคะบอกเลย I don't want to read it แบบว่าไม่อยากจะอ่านเลยอ่ะมันไม่อยากจะเซตเข้าใจป่ะ เกาหัวเลยนะ <laughs> เราเป็นใครในชีวิตของเขาหรอ ถ้าพูดตรงๆเลยป่ะเอาแบบไม่อ้อมค้อมเลยอะทุกคนอาจจะแบบว่าอ๋อฉันรับไม่ได้ฉันปิดคลิปเลย เราเป็นตัวเลือกอะ <laughs> เน่ฉันสวยขนาดนี้ให้ฉันเป็นตัวเลือกเหรออย่ามานะ ไพ่ขึ้นเป็น Seven of Cups นะคะแล้วก็ไพ่เจ็ด เจ็ดไม้กับเจ็ดถ้วยมาประกอบกันนั่นหมายความว่า ไม่บอกว่าคนที่คุณดิวอยู่อ่ะนางจะแบบหำหอมเหรอ <laughs> คือแบบ ทำไมอ่ะณเดชน์เหรอหรืออะไรทำไมตัวเลือกเยอะอ่ะหรือยาย่าหรืออืมยาย่าไม่เอาดีกว่าเอาเป็นบาร์บี้ละกัน <laughs> ตัวเลือกเยอะเหรอ ไม่ใช่แต่คืออยากรู้ว่า เฮ้ยพลังงานมันแบบมันบ้งสีมากเลยอะคือแบบ เราเป็นตัวเลือกเขาเหรอเราเป็นหนึ่งในตัวเลือกเขาเหรอฮัลโหลแล้วแบบกว่าจะได้เขานี่คือต้องฝ่าฟันอุปสรรคเหรออะไรเงี้ย ไพ่ขึ้นมาว่าจริงๆแนวโน้มสถานการณ์ความสัมพันธ์นะบี้ว่าคุณกับเขาเนี่ยอาจจะแบบ ไม่มีสถานะความสัมพันธ์อันนี้อันนี้คือพลังงานที่มันขึ้นนะแต่มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกหนึ่งคือแบบยังไม่ชัดเจนอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออาจจะเป็นแฟนเก่าก็ได้ที่คุณถามถึงอะ ว่าฉันเป็นแฟนของเธอหรือเปล่าความจริงเรารักกันไหมคือแบบ เฮ้ยมันเห็นเราเป็นตัวเลือกเหรอแต่เป็นตัวเลือกที่ ตัดไม่ได้นะเว้ยพี่ว่า เราอาจจะดีกว่าตัวเลือกนิดนึง <laughs> คือแบบพี่ว่านะ เขาอะ หรืออีกในนึงคือเขาเห็นเราเป็นตัวเลือกจริงและทีนี้ก็แบบ ไม่ว่าเขาจะไปเจอใครกี่คนอะสุดท้ายแล้วก็ต้องยอมจำนนฉันเพราะว่าฉันแซ่บเข้าใจปะเออแบบ คือนางอะ ด้วยความที่พี่ว่านางน่าจะหน้าตาดีอะคนที่คุณดิวอยู่อะอาจจะแบบดูแบบมีเสน่ห์แพรวๆดูมีคนเข้าหาเยอะหรืออาจจะแบบดูเป็น คนที่ มีตัวเลือกเยอะอะเออเอาง่ายๆแต่ทีเนี้ยแบบพี่ว่านะคุณคือตัวเลือกที่เขาไม่อยากจะเสียไปณตอนนี้นะเอออย่าเพิ่งโมโหโมโหร้ายแล้วก็ทุบคลิปของบาร์บี้แล้วก็แบบว่าปิดคลิปทิ้งนะคือบี้ก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้เหมือนกันแต่แบบว่า ให้ขึ้นมาว่า เราก็ต้องยอมรับเนาะเราแบบเราไปชอบคนที่เขาแบบหำหอม <laughs> เราชอบคนที่เขาแบบตัวเลือกเยอะอะไรอย่างนี้คือแบบฮอตฮิตเออเราก็ต้องเข้าใจนิดนึงเนาะว่าแบบมันก็ต้องแบบยอมรับความจริงอ่ะเออนะคะแล้วก็มีมองว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่ นางอาจจะเป็นคนที่แบบเหมือนเวลาคุยกับใครอ่ะไม่ค่อยชอบให้สถานะหรอกเออกักกักเอาไว้เออกะเผื่อเลือกอะไรเงี้ยแล้วแล้วก็เคยมองเราอ่ะเป็นตัวเลือกหนึ่งนะคะแบบรู้สึกว่า ยังไม่จริงจังไอคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยน่าจะยังไม่พร้อมจริงจังนะคะนางยังเป็นเดอะฟูลอยู่นางยังมีความแบบ ลันลายังคิดว่าเออตัวเองเลือกได้อยู่นะคะยังคิดว่าแบบ คือบี้มองว่าเอาจริงๆนะนางอะคิดว่าตัวนางอะน่าจะไปเจอใครที่ดีกว่าเราเว้ยคือคือเขาอะ ไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวเราอะไอตอนแรกๆอะนะคือเขารู้สึกว่า เราก็คือตัวหนึ่งตัวเลือกหนึ่งในชีวิตของเขาเป็น option หนึ่งในชีวิตของเขาคือเขาอาจจะไม่ได้แบบรู้จักมักจีเราขนาดนั้นหรือรู้จักธาตุแท้รู้จักสันดานเราขนาดนั้นคือเขาก็แค่เห็นว่าเออเราอาจจะดูดีหรืออะไรแบบนี้แต่เขาก็มองว่า ตัวเขาเองเนี่ย อันตัวข้าเองก็ไม่ธรรมดาเรารู้สึกว่า เรายังหาได้ดีกว่านี้อ่ะเออในตัวของเขานะที่เขามองอ่ะแล้วเขาก็รู้สึกว่า เขาก็ยังอยากเก็บคุณไว้นะเออไม่อยากจะเสียโอกาสนี้ไปนะคะ เอาง่ายๆคือมึงไม่รักแต่มึงกักกูเอางี้ <laughs> นะคะเขากักเอาไว้เนอะเขากักเอาไว้เพราะว่าเขารู้สึกว่าเราคือโอกาสหนึ่งแต่ว่าในโดยส่วนตัวแล้วบี้รู้สึกว่านางมีความเจ้าชู้กุ้มกลิ่มนิดๆแล้วก็นางมีความแบบ คือไม่ว่าจะเพศอะไรบี้ก็เรียกนางเนาะ <laughs> นางมีความเจ้าชู้กุ้มกลิ่มแล้วนางก็จะมีความแบบ ยังไม่พร้อมอ่ะเออแบบ ยังไม่อยากซีเรียสอะยังไม่อยากผูกมัดอะคือรู้สึกแบบยัง enjoy อยู่นะคะยัง enjoy อยู่อันนี้คือพลังงานที่มันเกิดขึ้นมาเนาะ แล้วก็อาจจะทำให้ชาว random เนี่ยแหละรู้สึกอึดอัดนะคะว่าแบบ เอายังไงดีอะไรเงี้ยรู้สึกแบบไม่โอเคอะไรอย่างงี้เนาะอ่ะเดี๋ยวบาร์บี้ขออนุญาตดูความรู้สึกลึกๆแล้วกันเนาะว่าเขาเนี่ยรู้สึกยังไงกับเรากันแน่นะคะนั่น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 นะ เขารู้สึกยังไงกับเราอะสรุป มึงคือว่ามึง มึงคิดว่ามึงหำหอมนักเหรอ เดี๋ยวมึงดูนะมึงรู้สึกยังไงกูกูจะแก้แค้นมึง <laughs> พลังงานวันนี้คือโบ้งมาก Knight of Wands นะคะเขารู้สึกไงกับเรา เก้าเหรียญเขายังไม่ให้ โอ๊ย มันหงุดหงิดว่ะแรนดอมนี้คือนางยังมีความแบบแบ่งความรักความรู้สึกเนี่ยให้กับเราแล้วก็ให้กับคนอื่นด้วย นะคะ Ace of แปดเหรียญ เขารู้สึกว่าเราคือโอกาสหนึ่งเท่านั้นแต่แต่เขายังไม่ได้อยากจะคอมมิตเมนต์อะเออ คือแบบอะไรเขาน่าจะยังมิว่านะเขายังรอดูอยู่อะเอาจริงๆคนนี้คือมันโรคจิตหรือเปล่า มันมีความโรคจิต <laughs> นาง พลังงานตลกอะคือนางชอบให้คนแบบไฟกันเพราะเพราะเขาเหรอเอาไงแบบ คือมันมันมึงมึงมันโรคจิตหรือเปล่าเอาจริงๆแบบว่าชอบให้คนตบกันแย่งชิงกันเพื่อเธอเหรอเอาจริงๆคิดว่าตัวเองคือใคร rare item เหรอ oh my god อ๋อ whatever แบบ คือนางรู้สึกว่านางแบบนางจะรอดูอะว่าแบบใครคือใครคือเหมือนแบบเอาจริงๆการที่ไปชอบเขาอะมันเหมือนกับออดิชั่นอะทุกคนคือไม่ว่าเอาจริงๆในความสัมพันธ์ที่คบกันแล้วด้วยนะ บางคนคบกันเป็นแฟนแล้วแต่อาจจะยังแบบยังไม่ได้แต่งงานกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือมันเป็นประมาณว่า เหมือนกับ จะพูดว่าไงดีอะเหมือนกับไปไปออดิชั่นอะคือนางต้องมีความรู้สึกว่า นางอยากให้คนที่เป็นสต็อกของนางอะคือแบบเป็นตัวเลือกของนางทั้งหมดอะโดยโดยเฉพาะรวมถึงคุณด้วยอะคือแบบถ้าเกิดเธออยากได้ฉัน ถ้าเธอต้องการฉันเธอก็พิสูจน์ให้ฉันเห็นสิ ว่าฉันอะมันเรอค่าแค่ไหนเธอก็ต้องไปตบกันแย่งฉันสิอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ อะไรก่อนเป็นอะไรก่อนเอาดีๆแล้วนางก็น่าจะเคยมีปมเรื่องความรักบี้ว่านะ นางน่าจะ โอ้บี้ขอโทษนะที่บี้แบบสะบัดบ๊อบบ่อยอะไรเงี้ยบี้รำคาญผมที่มันแบบกึ่งยาวกึ่งสั้นมาก คือ นางมีความรู้สึกบี้ว่าเอาจริงๆคนแบบเนี้ยน่าสงสารนะเอาจริงๆคือแบบว่าต้องสงสารนางนิดนึงเนาะเพราะว่านางน่าจะเป็นคนที่มีปมนะคะหมายถึงว่าในเรื่องของปมความรักอะไรแบบเนี้ยคือเขาน่าจะเป็นคนที่ น่าจะเคยผิดหวังเสียใจกับความรักอะไรเงี้ยคือเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาเอาจริงก็ถ้ามองในมุมที่ดีบี้ว่าเขาก็เป็นคนที่ดีนะ เพราะว่าเขาเนี่ยเห็นคุณค่าของตัวเองแล้วเขาก็รู้ว่าตัวเขาเนี่ยเป็น rare item แล้วก็แบบมีคุณค่าแค่ไหนอะไรเงี้ยคือใครอยากได้เขาก็ต้องแสดงออกสิก็ต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นสิว่าเออแบบต้องการเขาจริงๆอะไรเงี้ยเพราะตัวเขาเองก็รู้สึกวิมองว่าเขาคงไม่อยากจะเสียใจอีกแล้วด้วยนะคะ เท่าที่บี้มองนะบี้รู้สึกว่าเหมือนเขาเองก็รู้สึกว่าแบบถ้าถ้าเธออยากได้เราเราเธอก็ต้องพิสูจน์ให้เราสิเพราะเราเองก็ไม่ได้อยากจะเสียใจอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืมประมาณนี้คือมันก็เป็นปกติของมนุษย์ทุกคนแหละที่เขาเลือกสิ่งที่ดีที่สุดแล้วเผอิญว่าคนคนนี้น่าจะมีอีโก้ด้วยนะคะนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ โอ้ยมีรำคาญผมมากเลยอะมันแบบทุกคนดูดิมันกระดกเห็นไหมบี้ไม่ชอบอะ มีเกลียดเอาจริงๆบี้เกลียดมากเลยอะผมที่มันกึ่งสั้นกึ่งยาวแล้วบี้ไม่เคยมองว่าตัวเองหน้าตาดีในในผมทรงนี้เลยอะคือไม่ชอบเลยอะแต่แบบพอมันจะยาวจะยาวแล้วแม่งก็ตัดอย่างเดียว <laughs> โรคจิตมากอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะแล้วเขาเนี่ยอยากจะเอายังไงต่อไปกับเราเนาะ คือตอนเนี้ยนางยังไม่เลือกเลยทุกคนนางยังมีความแบบ อยากจะดูดูไปก่อนยังแบบยังไม่เลือกใครเนาะไพ่ห้าดาบไพ่สองเหรียญไพ่ The Fool ไพ่สี่ไม้เท้า Page of Pentacles ไพ่สามไม้เท้า สิบดาบ เฮ้ย Empress Strength จบไพ่ใบสุดท้ายด้วยไพ่ The Devil เอาจริงบ้าบางกรณีบางคนนะมิว่าที่เขาไม่เลือกเราอะเพราะว่าเขาน่าจะมีใครอยู่แล้วด้วยอะเท่าที่บี้มองนะ มันมีบางเคสเท่านั้นแหละที่แบบหนึ่งคือบางทีเขาอาจจะโสดแต่เขาอาจจะยังไม่พร้อมจะมีใครสองคือนางอาจจะเคยผ่านการมีครอบครัวไปแล้วและล้มเหลวแล้วก็มีปมก็เลยแบบเลือกเยอะนิดนึงสามคือบี้น่าจะเป็นเรื่องของ เขาน่าจะมีครอบครัวหรือมีแฟนหรือแต่งงานแล้วนะคะถ้าถ้าในกรณีที่เขามีแฟนแล้วเนี่ยบี้ว่านะอีกไม่นานหลังจากที่ทุกคนดูคลิปไปนะคะไม่ว่าคุณจะดูย้อนหลังหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยประมาณพลังงานประมาณไม่น่าจะเกินสามเดือนถึงหกเดือนเนี่ยคุณจะได้รับรู้ถึงแบบเรื่องราวความเป็นจริงอะว่าเออมันมันจะโป๊แตกออกมาทุกคนถ้าเกิดเขาไม่ได้โสดนะเขามันจะโป๊แตกออกมาภายในสามเดือนนี้หรืออาจจะโป๊แตกไปแล้วก็ได้นะคะ ไพ่ขึ้นมาว่า Five of Swords นะคะให้ระวังว่าตัวคุณกับเขาเนี่ยน่าจะมีปัญหากันในเรื่องของความสัมพันธ์หรืออาจจะเกิดเหตุการณ์ที่แบบ คือถ้านางมีเมียหรือมีแฟนอยู่แล้วเนี่ยคือแฟนเขาอาจจะจับได้แล้วมันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่อาจจะต้องบล็อกกันหรืออาจจะมีการแบบควบคุมอะไรบางอย่างที่มันจะต้องขาดการติดต่อกันนะคะซึ่งบอกแล้วว่าถ้าไพ่ขึ้นมาแบบนี้อีกไม่นานถ้าเขาไม่ได้โสดจริงๆอ่ะคุณจะรับรู้แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดสมมติว่าคุณ เป็นคนที่ แบบ โสดอะเขาเป็นคนโสดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้แบบตอแหลว่าเออไม่ได้โสดอะไรอย่างเงี้ยคือพี่มองว่าจริงๆมันน่าจะเกิดเหตุการณ์แบบมีปัญหากันระหว่างคุณกับเขาคือแบบ เหมือนกับบางทีคุณอาจจะระเบิดแล้วอะคุณไม่ไหวแล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันดูเหมือนแบบมันดูมันดูแบบไม่ชัดเจนไม่เห็นอนาคตอะไรอย่างเงี้ยมี่มองว่าตัวคุณเองอาจจะระเบิดตัวเองออกมาก็ได้นะคะว่าแบบว่า กูไม่ทนละ ไปไหนก็ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือจะเป็นความแบบว่าหรือรู้สึกว่าแบบโอ๊ย มันอึดอัดมันแบบว่าหรืออาจจะแบบเราอาจจะไปเรียกร้องสถานะแล้วมันไม่ได้อะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าแบบ เอองั้นงั้นงั้นพอแค่เนี้ยแหละจบเลยเราไม่อยากพยายามแล้วเราอยากเฟดตัวออกมาคือเรารู้สึกว่าเราเจ็บเจ็บเจ็บไม่ไหวแล้วอะเออจริงๆอืม นึกถึงเพลงนะแต่บี้ไม่รู้ว่ามันชื่อเพลงว่าอะไร ที่มันร้องว่าเจ็บเกินพอเกินที่มันร้องถูกปะวะเกินที่ใจมันจะทนไว้พอแล้วที่เราต้องทนกับความเสียใจ พอแล้วที่มีน้ำตา พอแล้วกับการที่ไม่มีค่ากับใคร ที่เขาไม่ได้สนใจ มันเป็นเป็นเพลงของแว่นใหญ่อะมันชื่อเพลงอะไรไม่รู้อะแต่แบบไม่รู้สึกว่า เพลงนี้เหมาะกับ Random Reading คลิปนี้มากเลยอะแบบรู้สึกว่าแบบ คือเอาจริงๆว่าความต้องการระหว่างเรากับเขาไม่เหมือนกันอะต่อให้ความรู้สึกมันมากแค่ไหนอะทุกคนคือแบบความต้องการของเขามันคือแบบไปเรื่อยๆมันคือยังแบบรักสนุกอยู่แต่ตัวเราเองต้องการคอมมิตเมนต์ตัวเราเองต้องการความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงชัดเจนไงอืมมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขามันเข้ากันไม่ได้แล้วมันก็แบบถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราพยายามมากที่สุดแล้วเราเราไม่ไหวแล้วอะเราอยากจะเดินออกจากตรงนี้ไปแล้วอะไรเงี้ยคือพี่รู้สึกว่าตัวชาวแรนดอมอาจจะรู้สึกแบบไม่โอเคแล้วแล้วก็ระเบิดตัวเองออกมาก็ได้นะคะเดี๋ยวบาร์บี้ขออนุญาตเปิดไพ่แนะนำนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวแรนดอมแล้วถามว่าคุณคือใครในชีวิตของเขาหรอมี่ขออนุญาตพูดแบบตรงนี้เลยนะว่าน่าจะเป็นตัวเลือกหนึ่งอืมจริงๆคือแบบไม่อยากให้ไพ่ออกมาบ้งอย่างนี้เลยนะแต่แบบ แต่มันออกมาแบบเนี้ยมันแล้วแต่พลังงานอะทุกคนคือ นั่นแหละเอาจริงมี่ก็ไม่อยากรับเหมือนกันนะ <laughs> ไม่อยากรับพลังงานนี้เลยนะคะไพ่ห้าดาบนะคะระวังการมีปากเสียงมีปัญหาถึงขั้นเลิกลากันเนาะ ขอพลังงานไพ่นะคะแล้วไพ่อยากจะแนะนำว่าเราควรทำยังไงต่อไปดีคะเมื่อเรารู้ว่าเออตัวเราเป็นตัวเลือกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ The Tower พี่ว่าเดี๋ยวมันอาจจะมีเหตุการณ์ที่เราอาจจะทนไม่ไหวแล้วระเบิดเป็นออกมานะถ้าเกิดไม่มีเหตุการณ์นั้นก็ดีไปเนาะไพ่เก้าไม้เท้านะคะไพ่สองถ้วย เก้าเหรียญเอ้ยเก้าเหรียญบ้าอะไรเก้าถ้วยนะคะสามดาบ มันน่าจะเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องรู้สึก ถามว่าควรทำยังไงต่อไปดีบี้ว่านะไพ่บอกว่า เอาจริงๆถ้าเขามองเราเป็นแค่ตัวเลือกอะ เรา เราก็ต้องกลับมาโฟกัสตัวเองอะทุกคนเอาจริงๆป่ะคือการที่เราพยายามกับบางสิ่งบางอย่างกับคนที่เขาไม่ได้เห็นคุณค่าเราตอนเนี้ยต่อให้เราพยายามแค่ไหนอะมันก็ มันก็เป็นได้แค่ตัวเลือกอะทุกคนคือ เราจะต้อง คือเราจะต้องไม่ไม่ได้แบบว่าต้องไปยอมเขาอยู่ฝ่ายเดียวว่าเขามีสิทธิ์เลือกอะคือตัวเราเองก็มีสิทธิ์เลือกเหมือนกันทุกคนเนี่ยคือถามว่าเขาผิดไหมเขาเองก็ไม่ผิดนะคะเพราะว่าเขาอาจจะยังโสดอยู่หรือเขาอาจจะยังแบบ ยังไม่พร้อมที่จะคอมมิตเมนต์กับเราเราอาจจะยังไม่ได้ใช่มากพออะไรเงี้ยคือมันก็ไม่ได้มีอะไรถูกมีอะไรผิดนะแต่ว่า ในเมื่อเราไม่สามารถ control ได้คือความรักอะ เราไม่สามารถไปบังคับว่าแบบเฮ้ย รักกูดิอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้อะทุกคนต่อให้บังคับฝืนใจคบกันไปเดี๋ยววันนึงมันก็ต้องเลิกแต่ทีเนี้ยตัวเราเองต่างหากที่เราบังคับตัวเราเองได้บางครั้งเรารู้สึกรักเขาแล้วยังเลิกรักเขาไม่ได้เลยถูกปะอันนี้คือการที่เรา control ไม่ได้ แล้วจะให้เขามารักเราเราก็ control ไม่ได้อีกดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่า เรามีความรู้สึกให้กับคนคนนี้มากไปอ่ะบางทีเราอาจต้องมาโฟกัสใจของตัวเองหรือว่าลองอยู่กับตัวเองดูสักพักหนึ่งแล้วก็ลองถามจิตใจจิตวิญญาณของตัวเองว่าเอ้ยจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะต้องการเขาจริงๆไหมและถ้าสมมติความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไม่ชัดเจนอยู่แบบเนี้ยเราจะรอได้หรือเปล่าคือหรือเราเรามีความสุขหรือเปล่ากับการที่ เราอยู่ตรงเนี้ยเราต้องถามใจตัวเองเนาะขนาดตัวคุณเองยังไม่รู้ใจตัวเองอะแล้วมันจะทำยังไงอะเนาะความรักเนี่ยที่ดีอย่างที่พี่บอกทุกคลิปไปต้องเป็นความรักที่ทำให้เรารู้สึกเบาสบาย ต้องเป็นความรักที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยาก อยากคือถ้าสมมติว่าการที่เราชอบใครสักคนหนึ่งอะแล้วเราสามารถเอาเขามาเป็นแรงผลักดันในชีวิตของเราแบบว่าประมาณว่าแบบเฮ้ยเราอยากเป็นคนที่ดีกว่านี้เราอยากเหมือนมันเป็นกำลังใจอะ เหมือนแบบทุกคนลองเคยไปดูแบบว่าสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักไหมหนังๆอะ พี่น้ำน้องน้ำกับพี่โชนอะคือถ้าถ้าความรักอะมัน turn on แบบทำให้เรามีรู้สึกมีแรงบันดาลใจ อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะแบบ เพื่อที่เราจะเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยหรือว่าเรารู้สึกแบบ happy อะรู้สึกแบบเฮ้ย ตื่นมาแล้วมีใครสักคนนึงให้คิดถึงก็ดีถึงแม้ว่าจะเป็นความรักข้างเดียวหรือการแอบรักก็ตามแต่คือถ้าความรักมันคือสิ่งสวยงามอะบี้บี้สนับสนุนเลยนะว่า ก็รักไปเพราะว่าจริงๆเหมือนตัวบี้เองบี้ก็เป็นคนที่ใช้ชีวิตโดยการใช้ passion เหมือนกัน ถ้าเรามองในด้านนั้นได้อะเราโอเคมากๆแต่ถ้าสมมติว่าตัวเราเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นคนมองโลกในแบบนั้นเรา เราต้องการอะ เราวอนเราต้องการครอบครองเรารู้สึกว่าเราไม่มีความสุขเลยกับการที่จะอยู่แบบนี้เรารู้สึกว่าเหมือนแบบเราไม่ชอบตัวเองเลยอะในการที่อยู่แบบนี้แล้วก็เรารู้สึกว่าเรารู้สึกด้อยค่าอะไรเงี้ยบี้ว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องถอยออกมาบ้างนะคะ เพราะว่า มันไม่แปลกหรอกพี่ว่ามันเป็นพลังงานอะทุกคนมันก็ไม่แปลกว่าถ้าเขายังไม่เห็นคุณค่าเราในตอนเนี้ยเพราะว่าดูเหมือนคนที่คุณไปดิวด้วยอะเขาก็เป็นคนช่างเลือกเหมือนกัน เขาก็เป็นคนที่เลือกเยอะเหมือนกันนะคะอืมมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอย่างที่บอกว่าเราเองก็มีสิทธิ์เหมือนในการเลือกเหมือนกันคือไม่จำเป็นต้องรอให้เขาเลือกอย่างเดียวเราก็มีสิทธิ์ที่จะอยากอยู่หรืออยากไปก็ได้แล้วแต่เราเลยนะคะ ถ้าเราอยากไม่เป็นไม่อยากเป็นตัวเลือกเราก็ต้องออกมาจากการเป็นตัวเลือกนะคะทุกคนก็คือแบบ อาจจะวางใจเขาให้เป็นเพื่อนเราก็ได้อะไรก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุข โดยที่การเป็นตัวเลือกของใครมันไม่มีใครมีความสุขหรอกทุกคนมันก็ทุกข์หมดแหละเพราะว่าเราอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ยหรือเราไม่มีค่าพออะไรเงี้ยเนาะอืมดังนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเขายังไม่พร้อมมีคอมมิชเมนต์เราก็ มองโลกในแง่ดีก็ได้ค่ะแล้วก็ศึกษากันไปนะเรามีโอกาสที่จะศึกษาคนอื่นด้วยไม่ใช่เขาแค่คนเดียวนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู ไพ่ ราศีลัคนานะคะราศีอะไรลัคนาอะไรที่มีเกณฑ์ดับตรงนี้ขอให้ไม่เป็นไม่มีราศีบี้เถอะสาธุ ขอให้ไม่มีราศีบี้เถอะเอาจริงราศีบี้ไม่เคยออกเลยนะถ้ามันออกนะกูจะด่าไพ่ Virgo ค่ะราศีกันใช่ไหม กรกฎเดี๋ยวเอาจริงฉันทำ pick a card มาฉันทำ random มาฉันยังไม่เคยเห็นกรกฎออกเลยนะ แกงมาก ราศีเจมีไนน์ค่ะเอาจริงพี่พี่ขอโทษที่พี่โวยวายนะพี่ไม่คิดว่ามันจะออกมาเว้ย โอ้โห ราศีมังกรค่ะโอ้โห แค้น อ่ะให้ Romance Angel เฮ้ยฉันก็เล่น pick a card ไปกับพวกเธอด้วยเนาะ โอ้ยอีไพ่แกง มาไพ่อยากจะแนะนำอะไรมีเกณฑ์นะคะว่าเขาคนนั้นจะกลับเข้ามาเนาะคนเก่าจะกลับเข้ามา flirt กลับเข้ามาจีบอีกครั้งหนึ่ง playfulness ขอให้คุณ relax ไปก่อนนะคะอย่าไปซีเรียสกับมันเนาะ อืม it's safe for you to love ไพ่แนะนำบอกว่า ขอให้คุณเดี๋ยวเดี๋ยวมานะเดี๋ยวมาให้คุณมั่นใจว่า คือตอนเนี้ย มันอาจจะต้องเป็นเพื่อนกันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย โอ๊ยทำไมพี่เหนียวกองนี้มากพี่บอกว่าไม่อยากให้ราศีตัวเองออกคือมันแบบมันแกงพี่มากเลยอะทุกคนเอาจริงๆว่าราศีราศีกรกฎอะไม่ค่อยออกมาในไพ่เท่าไหร่นะ คือไพ่บอกว่าขอให้คุณมั่นใจแล้วคุณเชื่อมั่นว่า ว่า it's safe for you to love ว่ามัน มันแบบมันปลอดภัยที่คุณจะได้รักถึงแม้ว่าวันเนี้ยเขาคนนี้อาจจะยังไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวคุณบี้ถึงบอกว่าจริงๆแล้วการที่เราอยากจะให้คนคนนึงเห็นคุณค่าในตัวเราอะเราต้องมาเช็คตัวเราเองก่อนด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วตัวเรามีคุณค่าพอหรือเปล่าเอาจริงๆการที่เราไปโฟกัสที่คุณค่าของตัวเราเองเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้อง ทำเพื่อคนอื่นก็ได้นะคะสิ่งที่วี่บอกเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคนอื่นแต่ว่าถ้ามันเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีแล้วมันทำให้ชีวิตของเรา success หรือว่าชีวิตของเราดีขึ้นอ่ะมันก็โอเคถูกปะดังนั้นแล้วเนี่ยขอให้คุณจงเชื่อนะคะในความเชื่อของคุณถ้าคุณคิดว่าคนคนนี้ใช่ขอให้คุณรู้สึกปลอดภัยนะคะในการที่จะรักคนคนนี้ต่อไป playfulness เนี่ยมันคือการปล่อยวางแล้วก็มันก็คือการแบบ ทำให้มัน flow อะทำให้มันแบบ เหมือนปล่อยใจให้มันสบายๆปล่อยความเป็นอิสระซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยถ้าคนคนนี้ใช่จริงๆเนี่ยเขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้เองและเขาจะกลับเข้ามาจีบคุณเองด้วยซ้ำนะคะมันอาจจะต้องมีในเรื่องของปัญหาในเรื่องของครอบครัวนะคะไม่ว่าตัวคุณเองในเรื่องปมของอดีตปมของครอบครัวก็ได้ที่คุณจะต้องไปสะสางหรือที่คุณจะต้องไปแก้ไขปมนั้นๆนะคะหรือว่าอาจจะเป็นตัวเขาเองก็ได้นะคะที่เขาอาจจะยังมีปมอยู่นะคะอย่างที่พี่บอกว่าเขาอาจจะผ่านการมีครอบครัวหรือเขาอาจจะไม่ได้โสดก็ได้อะไรเงี้ยนะคะก็คือเขาต้องไปจัดการในตัวของเขาเองก่อนนะแบบอาจจะไปเคลียร์ตัวเองให้โสดก่อนที่เราจะ commitment กันเนาะ Let your friends help you นะคะเดี๋ยวบี้ขออนุญาตขยายไพ่ Let your friends help อ่า Let your friends help มี่มองว่าจริงๆแล้ว ให้เพื่อนช่วย ในการแบบ อืมเพื่อนมันช่วยอะไรกูดีวะ อืมมี่ว่านะ น่าจะเป็นในเรื่องของการแบบ เหมือนเอาจริงๆเหมือนเราอาจจะช่วยให้เราแบบไม่ต้องไปโฟกัสตัวเขามากอย่างเงี้ยค่ะ การที่เราแบบมีเพื่อนมีสังคมบ้างอะไรเงี้ยบางครั้งมันดูมีเสน่ห์ดีนะมันทำให้เขามองว่าเออเราไม่ได้จมปักอยู่ที่เขาแค่คนเดียวคือเรายังมีสังคมของเรามีเพื่อนหรืออีกนัยนึง Let your friends help เนี่ยบี้มองว่าอาจจะเปิดโอกาสตัวเราเองเนี่ยแหละให้เราได้เรียนรู้เพื่อนใหม่ๆคนใหม่ๆในชีวิตบ้างนะคะประมาณนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวบาร์บี้ขออนุญาตดูไพ่ข้อความนะคะว่าอยากจะบอกอะไรนะคะ อ่าเป็นในเรื่องของ เขาอยากจะบอกอะไรเนาะ เขาอยากจะบอกอะไรกับเราคะ ไพ่นี้ตกมานะคุยกับฉันบอกฉันกับในสิ่งที่เธอต้องการบอกกับฉันว่า เธอไม่รักก็จบ เธอไม่อยาก ฉันก็อยากให้มีปาฏิหาริย์ นะคะ มันอาจจะติดอะไรหลายๆอย่างแหละ อาจจะติด commitment ก็ได้เนาะ เธอสวยมากในสายตาฉัน และถ้าเป็นผู้ชายก็คงจะหล่อมากเหมือนกันนะคะ เราจะไปต่อกันยังไงดี เออ เขาอาจจะแบบยังหาทางไม่ได้นะคะ ยังอาจจะติดอะไรปัญหาอะไรของเขาอยู่เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เขาคงเห็นว่าคุณหน้าตาดีแหละ ก็คือเสียดายแหละ แบบจะปล่อยไปอย่างเดียวมันก็ไม่ได้เลยนะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามควรรอง คันรอง อย่าเร่งเร้า รุ่นร้อนให้อ่อนใจ โอ้ ภาษาไทยพี่ก็ไม่ค่อยแข็งแรงเนาะ ทุกๆอย่างจะคลี่คลายไปเอง เหมือนเขาอยากจะปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติอะ การที่ได้มาพบเจอกันนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ อดทนกับฉันหน่อยนะ อืม มันอาจจะยังไม่ใช่เวลานี้นะทุกคนนะ ก็อย่างที่พี่บอกไปเนอะ ถ้าทุกคนโอเค ทุกคนไหว ทุกคนก็ไปต่อ ถ้าทุกคนไม่ไหวก็ออกมาเนอะ คนเรามีสิทธิ์เลือกค่ะ เราไม่จำเป็นจะต้องเป็นตัวเลือกของใครเสมอไปเนาะ คือเขาเลือกเรา เราก็เลือกเขาได้เหมือนกันนะคะ อันนี้มันจะเป็นความแฟร์ทั้งคู่เนาะ โอเคนะคะ ที่รักฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe บาร์บี้ด้วยนะคะ อย่าลืมไปกดไลค์นะคะ ในกิจกรรมของบาร์บี้ด้วยนะคะ ถ้าใครใจดีก็เข้าไปกดไลค์เป็นกำลังใจให้บาร์บี้หน่อยนะคะ แล้วก็ไปคอมเมนต์ด้วยนะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัว อยากเรียนดูดวง อยากซื้อของก็แอดไลน์มานะคะ แล้วไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย